ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ครับวันนี้เราจะพามาชมนะครับในส่วนของเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 531 RS นะครับไม่ใช่ 541 นะครับตัวนี้นะครับกำลังแรงม้านะครับ จะอยู่ที่ 1.6 แรงม้านะครับอันนี้จะเป็น 1.6 แบบเต็มๆนะครับไม่ใช่ 1.6 จีน นะครับอันนี้เป็นของ Husqvarna นะครับ ก็ลักษณะนะครับ รูปทรงภายนอกทุกอย่างนะครับเหมือนกับ 541 RS นะครับ ต่างกันที่กระบอกสูบนะครับแหวนลูกสูบนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดตัวคลัตช์นะครับตัวคลัตช์ตัวนี้จะเป็นคลัตช์มีเนียมนะครับไม่ใช่คลัตช์เหล็ก นะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันดูเบื้องต้นนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องสเปค ของเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลง ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ เทียบกันนะครับ เราลองมา นะครับรอบก็ถือว่าจัดนะครับพอสมควรนะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าตัว541ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ น้ำหนักก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับถ้าสำหรับเทียบกับแรงม้าที่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เครื่องยนต์2จังหวะนะครับคาบูแบบผ้าปั๊มไดอะเฟรมนะครับ วาโบแท้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับตัวกรองอากาศเป็นกรองแบบ2ชั้นนะครับ เนี่ยครับกรองอากาศตัวนี้จะเป็นกรองแบบ2ชั้นนะครับ นะครับ คาบูแบบผ้าปั๊มไดอะเฟรมแบรนด์วาโบนะครับ นี่นะครับชุดแกนนะครับชุด นี่นะครับ จะเป็นตัวเดียวกันกับตัว Husqvarna 541 นะครับ สำหรับชุดก้านนะครับ ตัว ชุด แฮนด์นะครับก็เหมือนกันกับตัว541นะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับสนใจรายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับส่วนเรื่อง รายละเอียดตัวของสเปคเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะลง กันให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเขาก็จะอยู่กองเป็นกอง2ชั้นนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะ